อยู่ที่ ตีนเขาแล้วครับกำลังจะขึ้นหลวงขุนวินนะครับกำลังจัดรถคิวกันอยู่ฮะ เรียงบัสจะขึ้นรถสองแถวแบบนี้ฮะนี่นี่ นี่คือรถสองแถวที่เราต้องขึ้น เนี่ย รถคันหนึ่งจะมีนั่งได้ประมาณสิบคนนะครับผม กำลังเตรียม ห้าคนโอ้โหสิ จะมีวอลันเทียร์เราคอยจัด อยู่นะครับผมอ่าได้เวลาแล้วครับ ขึ้นก่อนนะขึ้นก่อน อ่ากำลังเตรียมนี่นี่คือบัสเตรียมขึ้นเขานะครับ หลวงคุณวิน โอเคนะครับ นี่คือ สุลมุนนิดนึงคนจัด <laughs> พี่แอดนี่คือนี่คือพี่แอดนะครับ จัดแล้ว อ่าออกแล้วครับออกแล้ว คันแรกกำลังเดินทางขึ้นสู่ดอยหลวงขุนวิน คันนี้เราก็จะ จับให้แน่นๆนะครับ <laughs> จับให้แน่นๆนะครับทุกคน บ๊ายบาย ประมาณสักประมาณสามสิบนาทีถึงครับถึงยอด ทางนี้สุดยอดแล้วครับสวยงามมากนะครับทางขึ้นหลวงขุนวิน
สามสิบนาทีเหรอ
ประมาณนั้นแหละ
บอกว่าขึ้นไปจะไม่มีไม่มีสัญญาณใช่ไหม
จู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  อ่ามีนิดหน่อย เป็นบาง บางจุด ตรงที่อยู่ห้องน้ำยังมีข้างล่างอ่ะ ถ้าเป็นของทรู จะได้
ดูได้ค่ะ
ครับผม แต่ก็ได้นิดหน่อย แต่ในวัดเขาจะมีเอ่อ Wi-Fi ให้อยู่ของหลวงพ่อ ของ เอ เอ เข้า Wi-Fi เข้ามาให้ได้นิดหน่อย แต่สามารถที่จะส่งไลน์ได้อะไรได้แต่ว่าจะ ไปโหลดอะไรไม่ได้ อ่ากำลังจะขึ้นลงไปนะครับผม โอ้ตัวที โอ้ขึ้นมาถึงดอยแล้วครับดอยวัดหลวงขุนวินแล้วครับนี่ ตอนขึ้นมาไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอเลยเพราะว่านั่งรถสองแถว <laughs> นั่งรถถ่ายไม่ได้อ้าว ขึ้นมาถึงนี้แล้วตอนนี้เวลาเกือบทุ่มแล้วฮะ มาถึงแล้วครับถึงแล้ว ตอนนี้ก็รอรอรถรถส่งภาษาไอ้รถส่งกระเป๋ายังไม่มาแล้วครับ <laughs> อ่านี่ทุกคนก็รอรถ บรรทุกกระเป๋ามานะเสื้อผ้าสัมภาระต่างๆยังอยู่กับรถอีกคันหนึ่ง ทุกคนก็ถ่ายรูปทำอะไรกันตามอัธยาศัยก่อนนะครับผม มาดู มีป้ายวัดหลวงขุนวินนะฮะสวยงามมาก อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆนี่วัดหลวงขุนวิน นี่ขณะที่กำลังรอสัมภาระกันทุกคนก็ ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันตามอัธยาศัยนะครับผม ตอนนี้ยังยังไม่มีอะไรยังมืด <laughs> รอรถสัมภาระขึ้นมายังไม่ถึงนะครับผม รถส่งรถ รถส่งคนก็ขึ้นมาถึงหมดแล้วอามาเลยคันหนึ่งน่าจะเป็นรถสัมภาระเนี่ยว่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นรถส่ง เป็นรถขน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 คนนะครับผม ยังไม่ใช่อ่าหลบรถหน่อย ขณะที่เรากระเป๋าก็ดูบรรยากาศ กลางคืนไปเรื่อยนะครับท้องฟ้าวันนี้แจ่มใส ปกติหลวงพ่อบอกฝนจะตกวันนี้วันนี้ดีมากเลยฝนไม่ตกนะฮะถ้าฝนตกจะขึ้นมาไม่ได้เลยเนี่ยขึ้นมาไม่ได้เลย หลวงพ่อจรัญท่านก็เป็นห่วงมากเลยว่าถ้าฝนตกนี่จะทำกันยังไงเนี่ย นี่ครับประลำพิธีคืนนี้ถ้าเกิดว่าอาบน้ำเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จแล้วก็จะมานั่งฟังพระอาจารย์จรัญเทศนาตรงนี้นะครับ ขณะที่เรากำลังรอกระเป๋าอยู่ก็ ทุกคนก็ได้ถ่ายรูปกัน
สองสาม
ตามอัธยาศัยนะครับผมสวยงามมากมีมือกล้องดีมากเลย
หนึ่งสองสาม
น่ารักมากนะครับผม นี่คือทีมงานสังฆทานเรานะครับผม
ลืมไปว่าจะนับถึงสิบ
ไม่เอาสี่
<laughs>
ถ้าไม่เอาท้องตัวโกง
ถ่ายวิดีโอครับผมไปเลย
ตรงนั้นน่ะ
โอเค
ภูมิใจ ว่านิสัยเราเนี่ยล้างได้นะ เพราะนิสัยเราเนี่ยไม่ใช่ว่าดีอะไรนะทุกคนก็รู้ว่านิสัยตัวเองก็ไม่ค่อยจะดีอะไรหรอก แต่ล้างออกเสียบ้างก็ดีนะมันจะได้เปลี่ยนคนใหม่ขึ้นมา เป็นคนใหม่เป็นชีวิตใหม่ขึ้นมาอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องของการขัดเกลานะ เมื่อต่อไปเนี่ยเราเห็นตัวเองมากขึ้นมากใหม่นะ ขอบอกก่อนนะว่าคนที่เห็นตัวเองเป็นอสุภะนี่คือคนเริ่มแรกเท่านั้นเอง หลังจากนั้นแล้วไม่มีคำว่าอสุภะ มีแต่ร่างปัจจุบันอย่างเดียว ผมคนเล็บก็หนังอย่างเดียวร่างสดๆปัจจุบันของเรานี่แหละ แต่มันก็เป็นอสุภะแบบร่างปัจจุบันไป นะ คนที่ระนึกตัวเองเน่ามาตัวเองเป็นหนอนเป็นโอโคประดูนั่นคือคนใหม่ๆมันจะใหม่ไประยะหนึ่ง นะ ไม่ได้เป็นทั้งทั้ง อสุภะตลอดสายของ เห็นตัวเองเน่าเห็นตัวเองเป็นหนอนไม่เป็นเป็นร่างปัจจุบันอย่างเดียว ร่างสดๆปัจจุบันปัจจุบันนี่แหละ แต่เห็นหมดเลยตับไตไส้พุงเหมือนนั่งดูไส้ตัวเองเนี่ย พูดง่ายๆนะ นั่งดูตับตัวเองไส้ตัวเองเห็น อุจจาระปัสสาวะอยู่ว่างั้นเถอะมันเบื่อ เบื่อตัวเองทำให้เราเบื่อเพศตรงข้าม ว่าเขาก็เหมือนเรา เราก็เหมือนเขา ไปหาความสุขเขาทำไม โอ้ โลกมันหลอกกันอย่างนี้เอง เราก็หลงจนหัวปักหัวปั๊มมาหลายชาติเหมือนกัน มืดหน้าตามัวไปหมด เรารู้เลยว่ามันไม่มีอะไรหรอก มันหลอกกันเฉยๆ ความเป็นหญิงเป็นชายก็ลดลง ลดลง ลดลง พร้อมที่จะหายไปเรื่อยๆ แล้วเราจะหายเมื่อเราเห็นตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเราเห็นตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเราชนะแล้ว ความเป็นหญิงเป็นชายหมดจากเราไปแล้ว แต่ร่างเราก็ยังเป็นหญิงเป็นชายอยู่นะ แต่ใจไม่เป็นแล้ว เป็นเนคขมสุขหมดเลย ฉะนั้นเนคขมสุขนี้จะมาทดแทนหมดเลย ปรากฏว่าเนื้อหนังของเรามีสุขตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าเลย ฉ่ำไปหมดเลย เหมือนเนื้อแตงโม เหมือนผลไม้แช่อิ่ม เหมือนผ้าที่ซับน้ำชุ่มทั้งตัวเลย แต่ตอนนี้กลับด้านกันแล้ว ทำจนจิตนี่กลับด้านนะ มันมีขนาดขนาดว่าสู้จนกลับด้านได้นะ ถ้าไม่งั้นเราไม่ชนะหรอก ทำสมาธิเหรอ ไม่ได้กลับตรงนี้ ออกสมาธิมันก็ไปหาเขาอีกแล้ว ออกสมาธิก็ไปหาคนอื่นอีกแล้ว มันไปทางเก่าท่านแหละ เพราะมันไม่ได้เอากิเลสออก เขาจึงเรียกว่าสมาธิโลกี แต่อันนี้มันจะไม่ ไม่ใช่โลกี โลกุตระ ฉะนั้นก็กลายเป็นว่าถ้าเราเห็นตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราถึงจะหยุด ความเห็นจะไม่ดับเลยนะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ทั้งกลางวัน ทั้งกลางคืน เราจะเห็นหมดเลยหัว ตั้งแต่หัวถึงเท้าเนี่ยเห็นตลอด พร้อมกันหมดเลย เมื่อก่อนนะเราทำใหม่ๆนะ เห็นหัว เอาเท้าไม่เห็นหรอก เห็นแต่หัว เวลาเราไปดูเท้า เอาหัวเราหายอีกแล้ว เห็นแต่เท้าแล้ว ดูอันไหนเห็นอันนั้น แต่อันนั้นใหม่ๆอยู่นะ ถ้าแต่ถ้าคนเก่าแล้วดูทีเดียวหัวถึงเท้าทะลวงหมดเลย แล้วก็ปรากฏอย่างนั้นได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ตลอดชีวิตเลย ตั้งแต่เราได้ตรงนี้มาเนี่ย เราจะไม่อยู่เลย จิตเราไม่อยู่ เราเบื่อ เราเบื่อคน แล้วก็เบื่อตัวเองด้วย เบื่อตัวเองก่อนนะ ถึงจะเบื่อคนอื่นหลังทีหลัง เลยไม่อยากนึกถึงใคร ไม่เอาใครมาคิด ไม่เอาหญิงเอาชายมา เราไม่มีอะไรที่จะมากำหนัดยินดีใคร มันก็ออกหมดเลย มันเป็นอย่างนั้นได้นะ อันนี้เราพูดถึงว่าถ้าใครเห็นตัวเองแจ้งเนี่ย เชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้ไปเนี่ย ความเป็นหญิงเป็นชายก็สลายตัว ถ้าเป็นพระก็ไม่มีทางสึกแล้ว สึกอะไร ใจยังไม่ไปเลย ตัวจะไปเลย วันๆจิตนี่อยู่แค่หัวเท้าเอง ไม่เคยออกจากนั้นเลย นะ เป็นพระก็บริบูรณ์สิ ไม่ใช่ว่าตัวอยู่นี่จิตเป็นโยคิดโน่นคิดพระก็จะเป็นพระตรงไหนอะ อันนี้เรารู้เลยว่าการเป็นพระไม่ใช่เป็นแค่ตัวเป็นต้องเป็นใจด้วย มันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้นะพิสูจน์ได้ ถ้างั้นอาตมาไม่ทนอยู่อย่างนี้หรอกยากจะตายเนี่ยอยู่ที่นี่มันจะสุขที่ไหนนะ นะมันก็เป็นเรื่องที่ว่าเราต้อง ต้องทน กลายว่าเป็นพระมีความสุขที่สุดในโลกนะ มันเป็นความสุขที่สุขจากจิต ที่อยู่กับตัวเองนั่นเอง วันๆมีแต่ภาพเราทั้งวันเลยเราไม่มีภาพใคร ทำจนว่ามโนวิญญาณเราดับมา ถ้าคนเห็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ดับเลยนะมโนวิญญาณดับเลยนะ ให้ตัวเองเนี่ยเป็นอะไรนะ เห็นตัวเองเป็นรูปร่างขึ้นมาแล้วเห็นตัวเองเนี่ยเน่าเปื่อยสลายเป็นกองกระดูกแล้วก็ กำหนดให้สลายเป็นดินเป็นน้ำไปแบบนั้นเขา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 พูดกันอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ แต่เราไปทำไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น อย่างนั้นมันเป็นนิมิตไป นะมันเป็นนิมิตไป นิมิตเนี่ย มันไม่ได้ทำลายมัน
หลังจาก ฟังเทศน์พระอาจารย์จรัญเสร็จแล้วก็กลับเข้าที่พักนะครับผม
ค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้จะเข้าที่พักแล้วค่ะ
ที่พักแล้วครับ หลังจากฟังเทศน์แล้วก็กลับเข้าที่พักพรุ่งนี้จะตื่น นี่คือที่พักคืนนี้นะครับ วัดหลวงขุนวินนะครับ ต่อไปก็พักผ่อนได้แล้วครับพรุ่งนี้เช้าตื่นมาก็ไปทอดกฐินกันแล้วครับผม สวัสดีครับเช้าวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้อยู่ที่ลุงแขกอยู่ที่ ดอยวัดหลวงขุนวินนะครับตำบลดอนป่าวอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาทอดกฐินนะครับผม หลังจากที่เดินขึ้นมาก็แต่เมื่อคืนเลยนะฮะเมื่อคืนก็ได้นอนหลับกันสบายแล้วครับตื่นเช้ามาก็ เตรียมตัวที่จะ ทอดกฐินนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาทอดกฐินก็พอดีได้มีของของเขาเรียกว่าโรงทานมาจากกรุงเทพนะครับผม นี่มีคณะมานะครับก็มี มีป้าลุงอรุณนะครับแล้วก็มีคุณอุบลรัตน์คุณอุบลมองหน้าหน่อยเลยเออดีครับแล้วก็พี่อมรพี่อุบลรัตน์นะครับนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จากจังหวัดนนทบุรีเหมือนกันนะฮะอำเภอไทรน้อยนะพี่รัตน์เนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ไทรน้อยค่ะ
โอเค นี่ก็มาด้วยกันกับคณะบุญนะครับผม นี่ก็ข้างล่างนี่ก็จะมีที่ให้ทุกคนได้ ดื่มกาแฟกันนะครับดื่มกาแฟทานข้าวกันตามปกติ ก็เรียกว่าตรงนี้เป็นที่โรงทานนะครับข้างบนก็จะมีที่ให้เราได้ ตักอาหารมาทานกันได้ตามสบายนะครับผม จะมีทางคณะ โรงทานเขาขึ้นมาจากข้างล่างนะครับมาจัดให้กับพี่น้องทุกคนได้ รับประทานกันนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะมีผู้คนเดิน จะซื้อลืมลืมทานอาหารกันนะครับ จะมีโรงทานแต่ละที่นะครับแต่ละจุดมา เนี่ย โรงทานนี้ก็จะเป็นของ นี่ฮะโรงทานแต่ละโรงก็จะมา สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนี่ก็โรงทานอีกครับโรงทานแม่แม่แม่ศรีนะครับ และคณะจังหวัดพิษณุโลกนะครับนี่มาจากพิษณุโลกเลยนะครับไกลมากเลยนะครับ
กระเพาะปลาร้อนๆนะคะ
เออนี่ครับผม แล้วก็มานี่ก็มาทางนี้ก็จะมาเจอผู้คนกำลังยืนทานอาหารกันอยู่นะครับ นี่มีโต๊ะนี่ยังว่างอยู่นะครับคณะทานยังไม่มากันฮะยังไม่มายังมาไม่ถึงนะครับผม ในฝั่งนี้ก็มีฝั่งหนึ่งนะ การทำอะไรมา นี่ก็กำลังทำกับข้าวกันอยู่นะนี่ครับ สวัสดีครับนี่ครับกำลังคลุกอาหารอยู่นะครับโหน่าทานมากเลยนะครับผม สวัสดีครับ ครับผมขอบคุณมากครับผมนี่คือทักทาย แม่ค้าทุกคนนะครับ นี่ก็จะมา
การปฏิบัติ
นี่ก็ขอคุณแม่ทำนายดวงด้วยนั้นทำนายดวงด้วยนะฮะ <laughs> อันนี้ก็มีคนกำลังเริ่มที่จะโต๊ะกฐินลงมาแล้วครับผม เพื่อจะมาให้ทุกคนได้ปักกันนะครับผม หยิบไปเลยครับหยิบไปเลย
ไปหาอะไรกินก่อน อยากกินข้าวต้มโจ๊ก นะคะพี่จะถ่ายรูป พี่ถ่ายรูปให้ลูกได้ไหมคะ เอาโทรศัพท์เราแหละ
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวจะพามาเยี่ยมโรงทานนะครับผมโรงทานข้างบนกันนะครับนี่ติดเจ้าที่นะสวัสดีครับนี่คือโรงทานแล้วนะครับ
หาได้เลยค่ะ
ครับผมนี่ก็ โรงทานจัดมาให้เราให้กับ ทุกคนสวัสดีครับ
ข้าวมันไก่ค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาตนะครับ <laughs>
นี้จากระยอง
จากระยองเลยเหรอโอ้มาจากระยองเลยเนี่ยโอ้โหน่ารักมากเลยมาจากระยองเลยนะครับ
น้องงานดูน้องงานจากสุพรรณแล้วข้าวมันไก่อะ
จากสุพรรณบุรีเลยครับป้าโอ้โหนี่จากสุพรรณบุรีเลย
เจ้าดังสุพรรณเลย
โหเยี่ยมมากเลย
ในเฟซเจ้าระยองนะเจ้าดัง
อันนี้ระยองนี่ระยองอันนี้จากสุพรรณเนาะ
จ้านุ่นก็สุพรรณ
นี่เป็นต้นกฐินของ ญาติมาจากจังหวัดน่านนะของอ๋อของคุณพ่อของอาจารย์จรัญนะครับ มาจากจังหวัดน่านนะครับพุ่มกฐินนะครับสวยงามมากเลยครับผม คุณพ่อจะมาทุกๆปีนะฮะ นี่คือพระอาจารย์จรัญนะครับผม อันนี้คือจากจังหวัดน่านเลยนะฮะบ้านเกิดของพระอาจารย์จรัญนะครับเจ้าวาดวัดหลวงขุนวินนะครับผม สวัสดีนะครับ นี่ก็มีข้าวต้มนะฮะโจ๊กให้เราทานกันนะครับ นี่คือโรงทานนะครับของวัดหลวงขุนวิน และธรรมสถาน นะครับผมของโดยหลวงพ่อจรัญทักขยาโนนะครับเจ้าวาดวัดหลวงขุนวินนะครับผม อีกมุมนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นข้าวต้มเนาะโจ๊กเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยค่ะ
เอาก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนะครับโอ
ก๋วยเตี๋ยว้หมูหมักค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูหมักนะครับ
ของวัดหลวงขุนวินค่ะสิบห้าปีแล้วค่ะ
หลวงขุนวินนะครับโอ้โห
ทีมงานสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
โอ้แม่ค้าสวยมากๆเล
ทีมงานสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนุ่นนุ่นโยมอุปถากสองท่านค่ะ
ย อ๋อโยมประถากครับ
ไม่มีสองเท่านี้ไม่เกิดนะคะ
จะ โอ้สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับผม โอ้น่ารักมากเลยนะ
น้องนี้น้องน้องเป็นพยาบาล
อ๋อคุณพยาบาลสวัสดีครับคุณพยาบาลสวัสดีครับโอ้น่ารักมากเลยเนาะ
คุณพยาบาลคุณพยาบาล นะ แฟนเป็นไอ้นั่นมหาดเล็กรักษาพระองค์นะได้เลื่อนขั้นแล้วด้วยได้เลื่อนขั้นเมื่อวาน
โอ้โหสุดยอด โอ้รับใช้พระองค์ด้วยนะสุดยอดมากเลยครับผม
ทหารรัชกาลที่เก้าถึงรัชกาลที่สิบ
เป็นบุญของเรานะได้รับใช้พระองค์นะครับผมดีใจด้วยดีใจด้วยนะครับ เอามานี่อีกมุมหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ถ่ายข้างบนนะครับ มองไปข้างล่างสวยงามมันก็มีโรงทานนะฮะให้กับ พุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาจากสารทิศนะฮะมีทุกทุกจังหวัดเลยครับจังหวัดน่านก็มีจังหวัดพิษณุโลกก็มีระยองก็มีนะมานี่ฮะ มาจากสมุทรปราการก็ลุงแขกครับสมุทรปราการ <laughs> แล้วก็จังหวัดนนทบุรีฮะวัดสังฆทานทั้งหมดนะครับก็มารวมกันที่นี่นะครับผม
เอาไหมแขกเอาไหมเอากระเพาะปลาไหมเอา จะเอาไหม
อ่ะ โอเค
ไปเอามาถ้วย
นี่ก็ ทาง ลุงแขกก็มีต้นต้นกฐินมานะครับนี่มาแล้วก็มี ขนมแจกทานนะ
มีใจทาน
แจกทานก็โดยมีคุณคุณหญิงนะคุณอุบลนะฮะ คุณอุบลสักแก้วนะ
อันนี้ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
เป็นคนจัดนำมานะครับนี่ครับครับผมจากจังหวัดนนทบุรีอำเภอไทรน้อยนะครับ
อันนี้ค่ะ
บ้านอิ่มอัมพรนะครับเอี่ยมพรนี่ก็พี่รัตน์นะครับ
ค่ะพี่รัฐคนสวยค่ะ
พี่ พี่อมรรัตน์คนสวยนะครับเป็นอดีตข้าราชการครูนะครับเป็นเกษียณอายุแล้วครับผม
สวัสดีนะคะ
ดูหน้าอายุหน้าอายุห้าสิบสามนะครับแต่อายุจริงเกษียณแล้วนะครับพี่รัตน์ <laughs> นี่คือวิหารพระนอนนะครับของ วัดหลวงขุนวินเรานะครับ ได้ขึ้นมาถ่าย อยู่ข้างบนขึ้นมาจากประรำพิธีเมื่อกี้นะครับ นี่คือพระนอนแกะสลักด้วยไม้นะครับ วัดหลวงขุนวินนะครับ สวยมากเลยนะครับเป็นเป็นพระปราง พระปรางสายญาตินะครับพระปรางสายญาติ แกะสลักด้วยไม้สวยงามมากนะครับ ดูที่พระหัตถ์ของท่านจะมีดอกไม้วางอยู่นะครับ ใครไม่เคยมาก็มาได้นะครับมากราบท่านได้นะครับที่วัดหลวงขุนวินนะครับตำบล ดอนเปาอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่พอดีลุงแขกมากับคณะทัวร์ วี เอส นะฮะได้ขึ้นมาถ่ายไว้ให้นะครับ วันนี้ก็มีผู้คนมาเริ่มถ่ายรูปนะครับก่อนที่จะถึงพิธี ถวายกฐินในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็ให้ผู้คนได้มาถ่ายรูปกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าพิธีถ่ายเออเข้าพิธี ถวายพระกฐินถวายกฐินนะครับผม ให้กับพระอาจารย์จรัญเจ้าวาด ข้างบนนู้นก็จะเป็นพระยืนนะครับแกะแกะสลักด้วยไม้จำปานะครับสวย ข้างบนก็จะเป็นพระยืนแกะสลักด้วยไม้จำปานะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับ พระ พระนอน อยู่ตรงข้ามกับ พระ ศาลาอยู่ตรงศาลานี่นะตรงพระนอนนะครับ
แล้วนั่น เราปางยืน
ขายของยืนเฉยๆเดี๋ยวพี่แอ๊ดต้องหาไม่รู้ ชื่อเต็มของ ปางจงกรมลีลารัตนจงกรม ชื่อ ไม้จำ
อ่ะเดี๋ยวลุงแขกจะพาเดินลงทางพญานาคนะครับนี่ประตูพญานาคของวัดหลวงขุนวินนะ มีพญานาคสีขาวสวยอยู่ข้างๆประตูทางลงเนี่ยตรงนี้ เนี่ยยาวประมาณน่าจะประมาณสามสิบเมตรน่าจะได้นะฮะ ประมาณนะครับประมาณเอาเฉย ประตูทางลงพญานาค วัดหลวงขุนวิน มาถึง นี่คือ หัวพญานาคอยู่ตรงนี้นะฮะ มันจะมีพญานาค ข้าง อันนี้ข้างขวา แล้วก็มา ข้างซ้าย นี่คือประตูพญานาคของวัดหลวงขุนวินนะครับผม
อ่ะงั้นเดี๋ยวขอ
ก็เริ่มมาเรื่อยๆครับ
ฝ่าย
ยอดเงินยังไม่หมดนะ
ประธานกฐินนะครับซึ่งมียอดมาทั้งหมด
กำลังไหลกำลังอุ้มมาอุ้มมานับอยู่ครับ
ขออภัยนะครับประมาณ สามแสนสามสามแสนสองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับสาธุนะครับนะครับตามพุ่มสวยๆทั้งหลายแหล่ที่เราได้เห็นกันนะครับและเราก็ได้ถ่ายภาพกัน
ก็เริ่มมาเรื่อยๆครับมา
อ่ะร่วมกันเลยนะครับองค์ละสาธุนะครับ
มาเรื่อยๆ
อาเจ้าหน้าที่ครับรับนิดหนึ่งนะครับอ๋ออยู่ด้านหลังอ่านะครับอ่ะพี่พี่นัทอ่ะโอเคเป็น
อืม
ได้รับอนุญาตนะครับในปีนี้นะครับพี่
ตัวนี้สวยมากเลยครับสวยมากเลย สวยมากเลยครับตัวนี้โอ้โหสวยมากเลย
พิมกุลนะครับพัชราจิรรัตน์นะครับ
อืม
แล้วก็จะมีคุณวิสุทธิ์จันทร์คำ
ทยอยมาเรื่อยๆครับทยอยมาเรื่อยๆยังเหลือต้นใหญ่ยังไม่มา
ซึ่งได้ ต้องขอแสดงความเสียใจที่ได้ เสียชีวิตไปแล้วก่อนหน้านี้นี่คณะ
ทยอยมาเรื่อยๆครับต้นต้นกฐินนะ
มาเลยครับพี่เอี้ยงนะครับผมหลายท่านด้วยกันนะครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ญาติธรรมและสาธุชนหลายท่าน เป็นลูกศิษย์หาที่ใฝ่ในธรรมทั้งสิ้นนะครับ
สวยงามมากเลยครับแต่ละต้นต้นนี้สวยมากเลย
นะครับโดยหลักนำ
บริวารที่บริขารบริวารที่
มาเลยต้นนี้สวยครับต้นนี้เป็นนกยูงนะสวยงามมาก
โต๊ะเนี่ยสามารถถวายพระได้เลย
ครับบริวารช่วยกันนะครับใครว่างก็นำเข้าถวายพระคุณเจ้าได้นะครับอ่ะ volunteer ทำก่อนจินเอ้ยจูนเดี๋ยวก่อนรอก่อนนะคณะ volunteer รอก่อน
อืม พญานาคสวยมากเลยครับพญานาคของวัด ประตูขึ้นวัดหลวงขุนวินนะฮะนี่ ตอนนี้ก็แล้วก็เตรียมตัวจะเดินทางลงกลับลงแล้วครับผม รอรถอยู่รอรถมารับอยู่นะครับ โอเค